และเข้ามาในชีวิตจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในช่วงฤดูของสปริงนะครับ หรือว่าช่วงของฤดูใบไม้ผลิเนี่ยนะฮะ ความรู้สึกมันก็จะต้องสดใส นะครับ ชีวิตเบิกบาน นะฮะ ฉะนั้นสไตล์ของดนตรี มาช่วยผมคิดหน่อยนะครับว่าสไตล์ของดนตรีเนี่ยควรจะเป็นแนวไหน นะฮะ เราผ่านฤดูหนาวมาแล้วนะฮะ ฤดูหนาวเนี่ยนะครับก็เหมาะกับอะไรที่มันคลาสสิก ฟังแล้วมันสบายๆนะฮะ ที่ผ่านไป autumn autumn ก็เหงาๆเศร้าๆนะฮะ มันก็เป็นแนวแจ๊สนะครับสำหรับสปริง นะฮะ สปริงเนี่ยผมว่ามันก็ต้องมีมี beat หน่อย นะฮะ โยกนิดหนึ่ง ฉะนั้นช่วงนี้ เหมาะกับ เพลงป๊อปครับ
สวัสดีครับ ขอเสียงนิดนึงนะฮะ ขอบคุณมากฮะ Yeah. ไม่เคยบอกว่ารักเธอ ไม่เคยเผลอ เผลอใจให้ใคร ไม่เคยคิดถึง ใครต่อใคร ไม่สนใจใคร ให้เศร้าหมอง ไม่เคยบอกว่าห่วงเธอ ไม่เคยเผลอ ถึงเราแค่สองไม่เคยคิดหวัง เป็นคู่ครองไม่เคยมองเธอ ด้วยซ้ำไป จะไม่คิดถึงเธอให้เปลืองเปล่า จะไม่หงอยเหงา โศกเศร้าร้อนใจ มองโลกสวยงามแสงวิไล โลกยังคงสดใส แม้ไม่มีเธอ จะไม่บอกว่ารักเธอ จะไม่เผลอ เพ้อฝันละเมอ จะไม่สัญญา ว่ารักเธอ ใช่ว่าจะมีเธอ เพียงคนเดียวในโลกนี้ จะไม่คิดถึงเธอให้เปลือนลาง จะไม่ง้อยเหงา โศกเศร้าร้อนใจ มองโลกสวยงามแสงวิไล โลกยังคงสดใส แม้ไม่มีเธอ จะไม่บอกว่ารักเธอ จะไม่เผลอ เพ้อฝันละเมอ จะไม่สัญญา ว่ารักเธอ ใช่ว่าจะมีเธอ เพียงคนเดียวในโลกนี้ ขอบคุณครับ แม่ช่วงนี้ก็มาอยู่ในช่วงป๊อปอย่างเป็นทางการนะฮะก็อยู่กับพวกเราในบรรยากาศสบายๆแล้วกันช่วงเมื่อกี้ก็เป็นช่วงแจ๊สนะฮะ ก็ผมแอบอยู่ข้างๆเวทีก็เห็นแบบโอ้โหแต่ละคนนี้แต่ละท่านนี้มีความสามารถมากๆแต่ละท่านนี้พ่นไฟกันทั้งนั้นพี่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 นี้นะฮะพี่พี่ โอ้โหนะฮะผมก็แบบโอ้โหตายละผมร้องต่อผมทำไงเนี่ยนะฮะ อ่ะไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราพบกับนักร้องท่านต่อไปเลยดีกว่านะครับ